ขึ้นนี่แบบว่าสุดฤทธิ์เลยอ่ะเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวให้กองเชียร์โหวตนะคะ ว่าใครมันกว่าคนนั้นชนะเลิศ เต้นทั้งคู่เลยค่ะ เต้นทั้งคู่เลยค่ะ
오빤 강남스타일.
ไปพร้อมกันไปพร้อม พอแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวคู่ต่อสู้ถึงขนาดไม่เต้นเลย
พี่ยอม กราบงามๆอย่างนี้ขอบคุณมากค่ะ เรารู้แล้วนะคะว่าของจริงเป็นยังไง รับไปเลยค่ะที่ยอมแพ้ อย่ากินพี่อ๋อมนะคะตกใจ คนนี้ได้ทั้งสองอย่างมาจากที่ไหนคะ
มหาลัยราชภัฏลำปางครับ
มหาลัยราชภัฏลำปางชื่ออะไรคะ
ตองครับ
เป็นแฟนคลับพี่อ๋อมหรือเปล่า
ครับ เป็นแฟนนะครับไม่ออกครับ
ครั้งนี้พบพี่อ๋อมมาคนไหนครั้งนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ห้าครับ
เก่งมากถูกต้องค่ะปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จะแจ้งเกิดทางวงการจากเวทีนี้นะคะ เอาละค่ะ